สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดทั้งหมด หก เล่มค่ะ มาดูความยาวของมีดแต่ละเล่มกันค่ะ มาดูเล่มที่หนึ่งนะคะ เป็นไม้พยุงนะคะ ชุดไม้พยุงพร้อมฝักนะคะ เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหก สันหนาจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ด้ามจะอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ถ้าเป็นงานสั่งนะคะ ใบมีดตลับลูกปืนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ วันนี้แม่ค้ามาจัดโปรให้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ส่งฟรีนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ลูกค้าสนใจแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ จะลองความคมให้ดูนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สินค้าตรงปกนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้ เปลี่ยนครีมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่ม รีวิวจากมีดจริงนะคะ ลูกค้ารับไปสบายใจได้เลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สองนะคะ ตัวนี้ใบเป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใบกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ สันหนาจะอยู่ที่ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สามนะคะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุด เอ่อ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะ สันหนาอยู่ที่ หก มิลค่ะ ด้ามจะอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ งานหนักๆลุยได้เลย ความยาวของมีดเล่มนี้ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เปิดคมพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เอ่อ โทษทีค่ะ เล่มที่สี่ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนาอยู่ที่ หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า นะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ ตัวนี้ ยาวรวมมีดทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ห้าค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ เก้าจุดสี่ นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว สันหนาจะอยู่ที่ หก มิลค่ะ ด้ามจะอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่หกร้อยส่งฟรีค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะ เล่มที่หกเป็นคูขาค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด สันหนาจะอยู่ที่หกมิลนะคะ ด้ามอยู่ที่หกนิ้ว ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะ หกร้อยส่งฟรีค่ะ มีทั้งหมดหกเล่มนะนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแบบไหนสไตล์ไหนสั่งแม่ค้าได้เลยนะคะ อชอบเล่มไหนแอด line หาแม่ค้าโทรสายตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่อุดหนุนทางร้านนะคะ แล้วก็ติดตามกันตลอดมานะคะ รับประกันตลอดการใช้งานไม่มีวันหมดอายุนะคะ ถ้าเป็นมีดช่างสันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ